ไม่นะเอาตรงๆคือ มี FC ถามมาเยอะละจะเห็นผมกับพี่โจแบบพี่โจหายไปไหนอะไรเงี้ยเอา
นะ เดี๋ยวพูดใหม่ดิพูดใหม่ดิ
ก็คือเราสองคนไปเล่นเกมทำคลิปด้วยกันนานจน FC ถามหาไง
อ่า อันนี้คือเรามาจากดูไบแล้วครับพวกเรามาทำคลิปแล้วนะครับ <laughs> มาจากดูไบไงเฮ้ยเราแกล้งโดยหลุดนะ
นี่ครับ
เอาอีกคน
yes
เดี๋ยวคือ
หันหลังให้ด้วย
อีกคนคือเป็นผู้โชคร้ายของเรานะครับคือลูกแคนพี่เองพี่ก็แกล้งนะครับทุกคน
นะครับลูกแคนพี่โจนี่วิ่งไปแล้วครับผม
ใช่ พี่แกล้งนะเอามาแกล้งโดยเฉพาะเลย
วิ่งไม่แหกขี้ตาดูเลย ว่าเพื่อนแบบ นิ่งกันขนาดไหนน่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่โจ้ เอ้าโอ้ไม่เปิดไมค์เกินไป
มาข้างๆเพื่อน
เอ้า แล้วเน็ตหลุดอีกแล้วโอ้
เออ
ไปไหนเนี่ยเข้าห้องน้ำปะวะ
เออ เนียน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 
เนี่ยเข้าห้องน้ำละ
วิ่งมุมอย่างเฟี้ยวอ่ะ
อู้เข้าห้องน้ำสามคนเลย
เออหมุนอย่างเฟี้ยวอ่ะแกล้งหลุดเดี๋ยวเราก็แบบชิวๆนะครับคนดูก
สงสัย
็
ปวดขี้พวกเนี่ย
<laughs> บดขี่ทั้งสามหรือเปล่า
กูโดนกูโดนเอ้ย
พี่โจบอกว่าอะไรนะถ้าแบบลูกแคนแบกได้จะเลื่อนยศให้ไม่ใช่เหรอครับ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอ้
โอ้ไอ้เหี้ยแล้วกู
มือไม่ถึง
โอ้แล้วพี่โจทำอะไรเนี่ยโอ้
First blood.
คนคนเดียวแล้วเหรอจะแบกได้ถามหน่อยโอ้ยตายพร้อมกันเลย
โอ้พี่โจไปขี้อีกแล้ว ทำไมทุกคนชอบไปขี้อย่างวะ
เออ โอ้ล่อไปขี้เฮ้ยเราอย่าซื้อปืนนะอย่าพึ่งนะเนียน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 เราเนียนก่อน
โอเคโอเคโอเค
เออเออ
พวกเราก็ใช้แผนคุยกันในดิสนะครับ
เออใช่ใช่
ไม่เปิดไมค์ในเกม
เดี๋ยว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 
อันนี้
โอ้ดูทรงดูทรงอุ้ย
คนเดียว
ทำแต่งชุดมาโอ้ เดี๋ยวได้หลับคาชุดบอกเลย
<laughs>
นี้
ดูดูครับลูกเกดกดปากดีอ่ะเออ
อะไรก็ไม่รู้
เขาไม่รู้นะครับว่าพวกเราแอบฟังอยู่นะครับทุกคนทุกคน
ผมนอนหน่อยแล้วกันนะ
บอกแล้วว่าอย่าไป
เอา
โอ
ไอ้เชี่ยแล้วกู้ดาวอีกแล้วโอ้ยสัตว์
โอ้ย นอนได้เหรอ
อ่อนมากอ่ะลูกแคนพี่โจ้เนี่ยอ่อนมากอ่อนเกินไป
ไอ้เหี้ย
โอ้ยอันนี้
ไหม
โอ
ขาอ่อนเขายังเป็นลูกกระจอก
้
มันมาซ้ายมา
อยู่ เฮ้ยเชียโคตรตึงเฮ้ยฝ่ายตรงข้ามก็ตึงยังวะ
โอ้อะไรเนี่ยพี่โจโอ้ เน็ต
Double kill.
โอ้เน็ตวัดอีกแล้วโอ้
<laughs>
โอ้
เมื่อกี้ลงไปย่อเมื่อกี้พี่กดไปย่อไง
นอนดีกว่าผมว่าหมอบเมีย
ไม่รู้ว่าเขา นอน หมอบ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 เขาจะคิดยังไงเราหมอบเนี่ยเราหมอบเราหมอบ
เอาเอาเอา
เมีย
การ
เอา
ดูศัตรู
ทหาร
แล้วกูหมอกว่านี่โอ้
ครับเมียดูศัตรู
โอ้บอทเล่นอีกแล้วโอ้ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเราลองคานไปหามาดิลองคานดิลองคานไปลองคานไปคานไปคานไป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 
โอ้กูโดนอีกแล้ว
ไปครับแกครับแก๊งแพนด้าเนี่ยหลุดครับแก๊งแพนด้าเนี่ยหลุดครับ
แกไม่น่าเด็ดเลย
โอ้โหแล้วกูโดนลูมอีกแล้ว
บอทสมัยใหม่ครับ บอทสมัยใหม่ครับ เขาจะเห็นไหมล่ะเขาจะเห็นไหมว่าเราคานไปเนี่ย
ผมว่าลูกแคนน่าจะแตกนะไม่น่าไหว
โอ้แม่งเข้าหัวไม่ตายเนี่ยโอ้ พี่โจทำอะไรเนี่ยเฮ้ยพี่โจช่วยผมก่อน โอ้ไอ้เหี้ยกูโดน
อุ้ยเอ้า
เอาโอ้ยข้างหลัง
รีวิวสกันอีกแล้ว
โอ้โห
โอ้โหมันไม่ ให้โอกาสเราเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่
เนี่ยกูตายอีกแล้ว
First blood.
ดูแม่งมันยิงแบบเหมือนแบบ
Triple kill.
เหมือนไม่มึงไม่เคยมีแรงน่ะเหมือนมึงไม่เคยได้แรงน่ะโอ้โห
โอ้พี่โจ
หิวแต้มใช่ไหมไอ้พวกนี้หิวแต้ม
เออเห็นไหม
นี่อยากจะได้แต้มขนาดนั้นเลยเหรอครับผมเห็นตี้เขามายืนนิ่งหน่อยได้ 0-3แต่คิดว่าแบบอยากจะเอาดาวรีบจบเกมเหรอวะ
เออ
โอ้โห
ไป
เน็ตโคตรกาก
ลุยไป
ไปใส่อะไรใส่เต็มใส่เต็ม
เลย
เออ
ใส่เต็มใส่เต็ม
บอกก็ปล่อยเนี่ยก็
ไม่แพ้ครับเกมนี้อย่ากักฝีมือนะ
โอ้โหเพิ่งขี้เสร็จเหรอครับพี่ โดนลุมเป็นยุมสกันนะเนี่ยโอ้นึกว่ายำ
ไม่บักในเกมว่ะพี่เปิดไมค์กับน้องเขาไม่ได้ว่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปั๊บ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 มาดิ
มาดิ
มาดิโผล่มาปั๊บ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 
เฮ้ยแตกหนึ่ง
ขนาดยืนยิงโง่ๆแล้วเนี่ย
แตกสองครับกับผมอ่ะ
ตัวท้ายมึงทำอะไรกูไว้ฮะอีเหี้ยนี่ฮะฮะ
สวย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  สวยเห็นไหม อย่าทำเก่าครับ
แค่นั้นแหละคร
ถ้าอยากไม่นัอนเหงา
บ
ถ้าไม่อยากนอนเหงาที่โรงพยาบาล
โอ้
ให้มานอนเหงาในห้องพี่
ภาพเน็ตขี้กู
นะน้องนะ
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
เออ แล้วไปไหนมาเนี่ย
ไหน เมื่อกี้พวกพี่ใช้เน็ต9 บาทน้องก็เลยแบบว่าไง
โอ้ไม่ดีนะอะไรเลย
ไม่นีนอะไรเลยอ๋อโอเคโอเค
ตัวไกลยิงครับตัวไกลยิงสนามบาสยิงสนามบาสสนามบาสสนามบาส สนามบาสสองตัวโอ้ย
<laughs> ล้มสองทุบดิทุบเร็ว
โอ้ยล้างกระดอ
เฮ้ยเดี๋ยวเกมพลาดเดี๋ยวเกมพลาด
ไม่ชุบครับไม่ชุบครับ
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โหเกมพลาด
เพิ่มความท้าทายในเกมครับ
มันอยู่ไหนอ่ะเอาอยู่ไหนกันหมดโอ้ยเหลือ2 ตัวเอง
มีเจอใช่ ป้องแตก
โอ้โห เฮ้ยมัน2-3ไวเกินไปเป้า
เมื่อกี้ยังแบบมีคนแบบดีใจจะได้ตรงได้แต้มนะ
เออ
เจอตี้ล้างกระดอเราเข้าไปอะครับ
ตายแล้ว
แล้วเน็ตพวกพี่ดียังเนี่ย อุ้ย
อุ้ย อุ้ยตึงจัง
แล้วทำไมกูโดนอยู่คนเดียววะเนี่ยโอ้
ตึงจังตึงจังเลยตึงจังเลยตึงจังเลยหลับไปไอ้น้อง
กับผมกับผมกับผม
เงิน
ป้อง ฝันดีครับ
ไป เรียบร้อยล่วงมันคือไงเนี่ยวะเอาจริงนะ
กับผม
โอ้โห
ก็แปมมาดวงแบกขนาดนี้อะครับเดินยิงโหดๆตัว
เฮ้ยทำไมมันตึงเกินไปไหมเนี่ย
ตึงๆนี่แหละครับ
ตึงเกินไปไหม
พี่ไม่เห็นคลิปพี่เล่น Free Fire นานเพราะพี่ไปแอบซุ่มฝีมือนานนะไปแบบไปสอนน้องโจเซ่กับลูกแคนมานะครับมาฝึกฝน
อันนี้โอ้โหเจาะแบบเจาะยับเลย
คำพูดนี่คืออย่างเก่งนะ
เจาะยับเกิน3 คนเจาะยับเกินไป
ฝันดีครับน้อง
มีคนลัดคิว
โอ้โหไหนดูแฟนมัดดวงดิเอาดิเอาดิ
ดูครับดูครับดูครับ
เฮ้ยเขาเล่นระยะว่ะ
ดูนะดูนะ
โดนตัวเองนี่ฮาเลยนะ <laughs> อุ้มเฮ้ย
เอ้ยมันโดนผมโอ้เกินไปโอ้
เออ เอ้ยลูก200
อ้อม
เมตรลูก200 เมตรเข้ามาดิครับ
ฝันดี
ลูก200 เมตร
ฝันดีครับ
เอ้ยเกือบตายเกือบตาย
ตัวท้ายคือเกือบแตกแล้ว
ยังไงยังไง ยังไง ยังไงยังไงยังไง
ป้องป้องฝันดี
ปั๊บปั๊บ ต้องอย่างนี้ ยาฮู ตอนแรกนะ
เอา
พี่ว่าจะ
สังหาร9 3 6 2ดามวีพระเอกนี่ว่ะพระเอกของคลิปนี้เลยครับ
นั่น
No time to play, got book dates. Had a plan, only had to wait. Always knew I.